เจเน็ตเยเลนนะคะขุนคลังของสหรัฐค่ะก็ได้เดินทางเยือนจีนนะคะเป็นเวลา หก วันด้วยกันทีเดียวนะคะเกือบเกือบอาทิตย์ทีเดียวค่ะสำหรับขุนคลังของสหรัฐนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านค่ะมาพบจีนนะคะเพื่อที่จะให้จีนเนี่ยช่วยคลี่คลายปัญหาหนี้สินของสหรัฐในเวลานี้นะคะทุกคนทราบดีทั่วโลกทราบดีค่ะว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยมีหนี้สินสูงสุดในประวัติศาสตร์เลยนะคะจากโจไบเดนเนี่ยแหละค่ะก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาพูดคุยทางด้านการค้ากับจีนนะคะเพื่อที่จะลดหนี้ตรงนี้ลงค่ะเพราะว่าไบเดนเองก็กำลังจะเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะคะเหลือแค่ครึ่งปีเท่านั้นเองค่ะก็นับถอยหลังแล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยจากการระดมทุนนะคะโอ้โหเมลาเนียทรัมป์ค่ะไปใส่ชุดสวยอีท่าไหนเข้านะคะช่วยโดนัลด์ทรัมป์ระดมทุนได้ถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวนะคะในขณะที่ไบเดนนะคะขนมาทั้งโอบามาทั้งลูกพี่เก่าทั้งฮิลลารีคลินตันนะคะทั้งป้าแนนซี่เพโลซี่นะคะก็ยังได้เพียงครึ่งเดียวของทรัมป์เท่านั้นเองค่ะคือ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะทรัมป์กำลังมาแรงมากๆไบเดนนะคะมีแต่ในช่วงถดถอยแล้วล่ะค่ะก็ล่าสุดก็เลยส่งตัวแทนหมู่บ้านคุณป้าเจเน็ตเยเลนไปทั้งๆที่ก็เพิ่งไปจีนมาไม่นานนี้เองนะคะก็ไปอีกแล้วค่ะรอบล่าสุด แต่จีนมีบทวิเคราะห์ในสื่อกบทามาฝากกันเมื่อเช้าวันนี้ก็บอกว่าการที่สหรัฐนะคะจะมาขอให้จีนช่วยเนี่ยค่ะแต่ก็ควรพูดให้มันรื่นหูหวานหูหน่อยนะคะไม่ใช่ว่าจีนจะเติบโตไปทางไหนนะคะก็ดึงขากางเกงจีนตลอดค่ะ บี วาย ดี ก็ถูกดึงนะคะโซเชียลมีเดียที่เรารู้จักกันดีก็ถูกดึงขากางเกงเอาไว้นะคะแล้วก็ล่าสุดแม้กระทั่งแผงโซล่าที่จีนส่งออกไปทั่วโลกเลยเนี่ยก็ถูกดึงขากางเกงด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ทั้งสามเอ่อทั้งโซล่านะคะแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ทางรถยนต์ เอ็น อี วี เนี่ยจีนเองก็เป็นสินค้าหลักของเส้นทางสายไหมของจีนทั้งนั้นเลยนะคะเป็นหัวใจสำคัญของจีนทั้งนั้นเลยแต่ว่าก็ถูกสหรัฐนะคะสกัดดาวรุ่งเข้าไปแล้วล่ะค่ะแล้วก็ยังมาติโน่นตินี่จีนนะคะจีนเองก็เลยบอกว่าถ้าจะมาขอให้จีนช่วยเนี่ยจีนก็จะช่วยแต่ว่าควรจะพูดจานะคะให้มันสนอหูนิดนึงนะคะสำหรับคุณป้าเจเน็ตเยเลนค่ะล่าสุดก็มานานถึงหกวันทีเดียวนะคะก็เดี๋ยวดูค่ะว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้านหรือไม่อย่างไรนะคะน้ำมันก็แพงเอาแพงเอาค่ะก็ยิ่งทำให้ดอกเบี้ยไม่ลงนะคะเงินเฟ้อขึ้นนะคะก็ยิ่งทำให้หนี้สินมหาศาลนะคะภาวะถดถอยสำหรับเศรษฐกิจของสหรัฐในเวลานี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะไบเดนเองก็อยู่ในช่วงที่เหนื่อยมากหน่อยละค่ะเพราะยังไงนะคะทรัมป์ก็คงจะนอนมาละค่ะ
เขาก็มาติติงจีนค่ะที่ขายของถูกนะคะขายคนเดียวคนอื่นไม่ต้องขายนะคะเพราะว่าต้นทุนของจีนเนี่ยราคาถูกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็เลยทำให้คนอื่นเนี่ยไม่สามารถสู้ราคาได้ไม่ว่าจะเป็น Tesla บี วาย ดี นะคะหรือว่าแผงโซล่านะคะ